สวัสดีครับวันนี้เรามาชี้ช่องอ้วนกันที่ครัวมารุมนะอาหารป่า อยู่ใกล้ๆตลาดน้ำบางคูรัดทางไป วัดไทรใหญ่นะครับนนทบุรี ข้างหลังนี้จะเป็นวัดวัดอ่องอะไรสักอย่างเนี่ยประชานุมิตรอะไร เนี่ยวัดเอี่ยมอ่องอ่า นี่วันนี้เราเป็นอาหารป่านะ ผัดเผ็ดหมูป่า แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ผัดเผ็ดเนื้อ อืม แล้วก็มีหมูแดดเดียวนี่ดู นี่มีหมูแดดเดียว อันนี้เป็นต้มยำหัวปลาเก๋านะ นี่ไฮไลท์อยู่นี่ไฮไลท์อยู่นี่มา อยากกินอาหารป่านะเผ็ดๆ ผัดเผ็ดหมูป่านะรสไม่ได้จัดจ้านเท่าไหร่นะ มันจะออกไปทางกาญจนบุรีราชบุรี มันจะไม่ใช่ไม่ใช้เครื่องแกงใต้นะแต่อร่อยอร่อยครับแบบทาง ตะวันตก เดี๋ยวมาดู คั่วคั่วเนื้อผัดเผ็ดเนื้อ เนื้อเป็นชิ้นเลย อืม เนื้อนุ่มนะอร่อย เดี๋ยวก็จะสั่ง อ่า กะเพรากะเพราไก่บ้านแล้วก็ ปลาช่อนลุยสวน มาด้วย ครัวมารุมนะครับอยู่ใกล้ตลาดน้ำบางคูรัดนะ ก่อนถึงวัดไทรใหญ่นนทบุรี ต้องมาลองชิมดูอันนี้เป็นหมูแดดเดียว เดียว อืมนุ่มอร่อย หมูแต่เนี้ยอร่อยครับเนื้อเนื้อเนื้อ ต้มยำหัวปลาเก๋า ต้มยำน้ำใสนะ จะออกแนวโค้งๆนิดนึงมีพริกแห้ง แล้วก็มีใบกะเพรา อืม แนะนำนะครับครัวมารุมนะ อาหารป่า อยู่ใกล้ๆกับตลาดน้ำบางคูรัดนะ วัดไทรใหญ่ นนทบุรี อยู่ อบตอบตสวนใหม่ มาอีกคำ หมูป่าหมูป่า อืม ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ไปร้านไหนอ่ะแนะนำมาบ้างเพราะตอนนี้ก็ ไปไม่ค่อยถูกละอยากกินอาหารแนวไหน แต่ตัวผมเนี่ยชอบอาหารแนวป่าๆเผ็ดๆนะ มีร้านแนะนำ แนะนำมาได้นะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ